สรุปทุกคนมันดีเลยนะ มันไม่ได้ดูเล็กไปทำให้หน้าเป็นเส้นหรืออะไรคือดีมาก อันนี้มันจะพูดยังไงจริงๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพราวจะมาทำคลิปเปิดกรุแปรงแต่งหน้านะคะ แต่ว่าอย่าเรียกว่ากรุเลยเพราะว่าพราวไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเนาะ ก็คือมีที่ใช้จริงๆ แล้วก็จะมารีวิวจริงๆเลยนะคะว่าชอบไหมอันไหนแนะนำอะไรยังไงนะคะ แปรงแต่งหน้าเนี่ยก็สำคัญกับการแต่งหน้ามากๆนะคะทุกคน เพราะว่าพราวใช้ตั้งแต่ของถูกตอนเริ่มแต่งหน้าแรกๆเนาะ แล้วก็ใช้ของถูกมันก็แต่งได้เหมือนกัน แต่ว่าผลที่ออกมาอะไรต่างๆ ระยะเวลาการใช้งานประสิทธิภาพคุณภาพมันก็ต่างกับของที่แบบ ดีขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ มาพราวจะมาเริ่มอย่างแรกนะคะ คือพราวเป็นคนที่ใช้อะไรอะชอบใช้เป็นเซต พราวจะแบบสมมตินะได้มีโอกาสซื้อแปรงอะพราวจะซื้อแปรงแบบเป็นเซตเลยอะพราวจะไม่ซื้อแยกชิ้นยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ คือเหมือนเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบมองไปแล้วแบบ มันเป็นพวกเดียวกัน ใช้แล้วจะได้แบบดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นความคิดไปเองล้วนๆเนาะ เริ่มกันที่เซตตานะคะ แปรงแต่งตาที่พราวมีเนี่ยเป็นของ Real Technique นี่ สีม่วงอันนี้นะคะ ซึ่งเขาไอ้รุ่นแต่งตาเนี่ยเขามีเหมือนแบบมีของก่อนหน้านี้นะ อันนี้เป็นเหมือนแบบที่เขาพัฒนาขึ้นมาแล้ว แต่พราวอะแรกเริ่มเดิมทีอะพราวอยากได้อันนั้น อันเนี้ยเล่าก่อนนะคะว่าของ Real Technique เนี่ยมีทั้งหมด 3 อันนะคะ ก็คือตาเนาะ แล้วก็มี ปัดแก้มนะคะ แล้วก็มีแปรงปัดแป้ง พราวฝากเพื่อนซื้อจากอเมริกานะคะ ทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวมาบอกแล้วกันว่าราคาอะไรคุ้มไหมยังไงนะคะ เรากลับมาที่ตาก่อนนะคะ พราวไม่ได้อยากได้เซตนี้ แต่ว่าเพื่อนซื้อเซตนี้มาให้ก็เลย ก็ได้ ที่ใช้จริงๆเลยนะ มีแค่3อันนะคะ คือ3อันนี้เท่านั้น นี่นะคะ ส่วนอันเนี้ยไว้แบบว่าไหนปัดมาสคาร่าแล้วแบบนางเป็นก้อนอ่ะ ก็จะใช้อันเนี้ย เนี่ยนะคะ ใช้อันเนี้ย หวีๆเนาะ แต่ก็นานๆทีนะคะ ไม่ได้ใช้บ่อยอะไร นอกจากวันนั้นคือแต่งหน้าบงนะคะ ด้านนี้เป็นแปรงแบบอายไลเนอร์นะคะ ซึ่งพาวก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ มันใช้กับแบบอายไลเนอร์ที่เป็นเนื้อเจลปะ จุ่มเนาะ แล้วก็แบบวาดอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ มางั้นพาวจะมารีวิว3ตัวนี้ก่อนนะคะ ที่ใช้บ่อยๆ อย่างแรกเนี่ยพาวเป็นคนชอบลงพื้นตาหรือว่าลงเปลือกตาด้วยสีพื้นก่อนเนาะ พาวใช้อันนี้ลงค่ะ นี่เพราะว่านางใหญ่ดีก็คือจุ่มสีลงไปแล้วก็ป้ายได้เลยเนาะ หรือว่าที่พาวเคยใช้ตรงเนี่ยไอ้ตรงสันมันตรงเนี้ย นี่นะคะ ตรงสันมันตรงนี้เนาะ พาวใช้ในการแบบเนี่ย ลงหัวตาอะไรอย่างนี้ มันก็จิกหัวตา มันก็สะดวกดีเพราะว่านางเป็นมุมเป็นสันเนาะ แล้วก็แบนๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ไว้ลงทั่วเปลือกตาค่ะ ต่อมานะคะ แปรงที่เอาไว้ขัดเบ้าคือพุ่มๆแบบนี้ นี่พุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คัดเบ้าได้ดีเลยนะ ชอบเลยก็คือ แล้วมันก็ไม่ได้พุ่มใหญ่มากค่ะเพราะเราตาเล็กนะคะ เราก็ เป็นสาวตาเล็กก็มันก็กำลังดีนะคะ ถัดมาเล็กลงมานิดนึงนะคะ นี่หัวก็จะแน่นลงมาหน่อยนะคะ แน่นขึ้นมาหน่อยไม่ใช่แน่นลงมาหน่อยเนาะพาวก็จะใช้ลงแบบว่าสีที่เข้มอะอยากให้แบบตาเราดูมีมิติใช่ไหมพาวก็ใช้อันเนี้ยอะวาดไปที่หางตาบนแล้วก็หางตาล่างนะคะ อันเนี้ยขนมันก็จะเล็กลงมาแล้วก็แน่นนะคะทำให้แบบ มันเจาะจงมันแบบ มันแม่นยำอะมันแม่นยำอะทุกคนแบบเอาตรงนั้นนะตรงนั้นนะอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งแปรงแต่ละอันเนี่ยมัน adapt กันได้หมดเลยนะทุกคนทุกคนอยากใช้อันนี้ลงแบบคัดเบ้าแล้วเอานี้เกลี่ยก็ย่อมได้นึกคนนึกออกไหมหรือว่าจะเอาแปรงอันเนี้ย ทาทั่วเปลือกตาก็ย่อมได้นะคะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกอยู่ที่ว่า แต่ละคนจะเอาไป adapt ไปปรับไปใช้แบบตัวเองแบบไหนกันเนาะแล้วก็ต่อมานะคะ เป็นของ Real Techniques อีกเหมือนเดิมนะคะ พูดรวดเดียวจะได้แบบพูดทีเดียวเนาะเป็นแปรงปัดแป้งค่ะ นี่ อันนี้นะคะ ที่สภาพยังใหม่เพราะว่าพาวเพิ่งล้างแปรงนะคะ และยังไม่ได้ใช้เลย ก็คือว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ชอบน้อยที่สุดบอกตามตรงนะ คือ ใช้ครั้งแรกพาวคิดว่า Real Technique อะแก ฉันแบบฝากเพื่อนที่อยู่จากอเมริกาเลยนะแก มันต้องแบบ นุ่มแน่ๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบปัดไปครั้งแรก แข็งมากแล้วแบบทิ่มหน้ารู้สึกแบบไม่สบายหน้ารู้สึกแบบเจ็บหน้าทุกคนแบบเบอร์นั้นเลยนะ จนใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆซักนางอะไรนางก็นุ่มขึ้นนะคะ แต่ว่า พารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป อันเนี้ยแล้วแต่คนชอบด้วยนะของอย่างเงี้ย แต่พารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปอะแบบจะลงใต้ตาทีดูดีปาไปแล้วครึ่งหน้าอย่างเงี้ย หรือว่าจะลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันใหญ่เกินไปแล้วก็ขนเนี่ย ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า Real Techniques ที่พาวสัมผัสได้เนี่ย คือเขาจิกสีดี อันนี้คือข้อดีเขาจิกสีดีนะคะ แล้วก็ทน ขนเนี่ยซักอะไรก็ไม่ร่วงไม่อะไรเลยเนาะ แต่สำหรับแปรงปัดแป้งพาวก็คิดว่าเลือกยี่ห้ออื่นที่มันนุ่ม แล้วก็จิกสีดี แล้วก็พอดีหน้ากว่านี้ดีกว่า เพราะว่าพาวว่าใช้แรกๆแบบก่อนที่จะเอาไปซักอะเจ็บหน้าเลยนะคะ รู้สึกเลยว่าแบบทิ่มทิ่มทิ่มเลย ก็อันนี้ใครจะหาซื้อแปรงปัดแป้งก็ อยากลองก็ได้อะแต่ว่าพาวก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ แปรงปัดแป้งของ Real Techniques นะ ต่อมานะคะ เป็นแปรงปัดแก้มนะคะ หรือว่าปัด blush on เนาะ นี่อันนี้คนใช้เยอะมาก แล้วมันก็ดีมากนะคะ อ่ะเต็ม10พาวให้สัก8ละกันหักตรงที่ใหญ่มาก ใหญ่อีกแล้วทุกคน คือพาวปัดทีบางทีอะปัดอย่างเงี้ยสีอะขึ้นไปถึงขมับอะแต่ก็พาวชอบตรงที่ทุกคนดูเส้นขนเขานะคะ เขาจะไล่เนาะตั้งแต่เนี่ยสั้นค่อยๆค่อยๆไปยาว มันทำให้เวลาเราแปะลงไปที่ blush on อะ ทุกเส้นน่ะมันติด blush on เวลาเราปัดอะแก้มเราก็ไม่เป็นปื้นนะคะ คือสีมันทั่วแปรงทำให้ปัดไปเนี่ยมันก็ทั่วพื้นที่ที่เราปัดนะคะ ไม่แบบไม่ได้ไปกองอยู่ข้างบนหรือข้างล่างหรืออะไรนะคะ ก็คือพาวว่าเขาทำ layer ได้ดีมากที่สำคัญคือจิกสีดีมากๆนะคะ อันนี้ถือว่าประทับใจแปรงปัดแก้มเขาก็ดีจริงเสียแค่ว่าใหญ่ไปแค่นั้นแหละก็ต้อง ถ้าอยากได้พื้นที่ที่มันเล็กลงอ่ะแนะนำว่าให้ใช้บริเวณนี้หน่อยอ่ะจิ้มลงไปบริเวณเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย หัวมันนะคะ แล้วก็ค่อยๆปัดเนาะเพราะว่าพาวจะเป็นคนวางทาบอย่างนี้นะพาวงานแก้มต้องมาไงต้องมาพาวก็ทาบแล้วก็ปัดก็ต้องเดี๋ยวนี้ก็ต้องแบบ ปรับอะเพราะว่าคือแก้มอะไปถึงขมับมันไม่โอเคไงก็ปรับนะคะ ก็คือจุ่มตรงหัวมันหน่อยแล้วก็ปาดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วพาวก็จะมาพูดถึง 3 ชิ้นนี้นะคะ ก็คือเซตนี้แล้วก็อันนี้อันนี้นะคะว่าพาวซื้อมาจากอเมริกาในราคาเท่าไหร่เนี่ย3อันเนี้ยพาวซื้อมา 1,300 ประมาณนี้นะตีเป็นเลขกลมๆก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะทุกคนเพราะว่าถ้าเป็น 1,300 ที่ไทยน่าจะได้แค่2ชิ้นเนี่ยไม่แบบ2ชิ้นในก็2ชิ้น1แต่ฝากเพื่อนซื้อจากอเมริกาก็คือได้มี3เซตนี้นะคะ 1,300 บาทถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากนะคะ ต่อมานะคะเป็นแปรงลง contour shading bronzer อะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้ของโซอีว่าค่ะเป็นเบอร์ 127 นะคะ Luxia Cheek เนาะอันนี้ไม่ได้ซื้อเองนะคะ เพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ซึ่ง ดีมาก อันนี้น่าจะเป็นขนแท้นะ เพราะว่าเวลามันเลอะแล้วมันก็เลอะเลย แล้วมันก็เวลาซักก็ออกไม่ค่อยหมดเนาะ แล้วก็ คือดีมากโซอีว่าใครจะไปซื้อพาวแนะนำเลยนะว่าเป็นเนี่ยด้ามดำอันเนี้ย คือเพื่อนพาวใช้ก่อนอยู่แล้ว แล้วนางก็ใช้ดีนางก็เลยซื้อมาให้พาวนะคะ ตอนแรกพาวแบบเอ้ยมันจะเป็นแปรง contour ที่เล็กไปหรือเปล่า เพราะว่าแบบหน้าฉันก็ใหญ่แล้วแบบช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงที่ฮิตแปรง contour แบบพุ่มๆใหญ่ๆแบบ bronzer อะไรอย่างนั้นนะทุกคนคือแบบมันจะได้ไม่ดูเป็นเส้นเป็นปื้นแบบเน้นงานแบบ อ่ะทั่วหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ปะพาวก็ลองใช้สรุปทุกคนมันดีเลยนะ มันไม่ได้ดูเล็กไปทำให้หน้าเป็นเส้นหรืออะไรคือดีมากอันนี้มันจะพูดยังไงจริงๆ จิกสีก็ดี ลง contour อะไรก็ดีนะคะ คือ love มาก ถ้าใครมีแบบงบหน่อยพาวก็เชียร์โซอีว่าเลยนะคะ แล้วก็แปรงถัดมานะคะ คือแปรงไร้ดั้งนะคะ แต่ก่อนเนี่ยพาวใช้อันนี้ของ E2D นะคะ คือพาวซื้อจากเกาหลี พาวซื้อเพราะว่ามันอีกไม่กี่บาทจะได้ tax refund นะคะ ก็เลยซื้อ แต่ทุกคนคือหัวมันเล็กมาก คือพาวพยายามหาหัวที่มันแบบ เหมาะกับการจะไล่ดั้งที่สุดแล้วอะแต่แบบ มันอันเนี้ยมันเหมือนจะเป็นหัวที่ เหมาะที่สุดแล้วแต่มันก็ไม่เหมาะนะเพราะมันเล็กมากเวลาไล่ก็จะเป็นเส้นๆนิดนึงนะคะ ก็ทนใช้มาตั้งนานนะเป็นปีกว่าจน ได้มาเจอตัวนี้นี่นะคะของ Canmake ที่นางเป็น Shading Powder นะคะ นางก็มีแปรงอยู่ให้เลยพาวก็ใช้มาไล่ดั้งเลยนะคะพาวใช้เนี่ยไล่ดั้งทุกวันนี่ก็ใช้อยู่ แล้วก็วันไหนเดินทางพาวจะไม่เอาพวกแปรงใหญ่ๆอะเดินทางเลยเพราะว่าพาวไม่อยากกินพื้นที่กระเป๋าแล้วก็มันจะเลอะกระเป๋าเนาะพาวก็เนี่ยใช้เนี่ย shading เลยนะคะ แต่น้องอีทูดี้นะคะก็เอาไว้ใช้บ้างเวลาแบบพาวอยากคัดเบ้าด้วยสีเนี้ยเพราะว่ามันแบบมีสีนี้อยู่นะคะพาวก็อ่ะใช้เนี้ยคัดเบ้าอะไรประมาณนี้น้องเขาเหมาะจะเป็นแปรงคัดเบ้ามากกว่าแปรงไร้ดั้งนะคะทุกคนคือมันเล็กขนาดนี้เอามาไร้ดั้งได้ไงคือต้องเป็นจมูกเด็กแล้วอะแล้วก็แปรงถัดมาที่คนถามเยอะพอๆกับแปรงเขียนคิ้วนะคะก็ต้องยกให้แปรงไฮไลท์ซึ่งพาวก็ไม่รู้จะบอกทุกคนเหมือนกันว่ามันคือยี่ห้ออะไรหรือว่าพาวบอกได้แค่สถานที่ซื้อพาวซื้อที่ร้านตราดบิวตี้ซึ่งบ้านพาวอยู่ตราดพาวกลับตราดไปซื้อนะคะตอนนั้นก็คือคิดแค่ว่าฉันอยากได้แปรงไฮไลท์เพราะว่ามันไม่มีไงทุกคน เขาก็เลยไปซื้อตอนซื้อพาวก็ยืนดูเลยนะว่าอันไหนจะเหมาะเป็นแปรงไฮไลท์นะคะก็คือได้อันนี้มานะคะ ไม่มียี่ห้ออะไรทั้งนั้นพาวรู้แค่ว่าหัว มันแบบไม่แน่นมากมันต้องไม่แน่นมากเพราะถ้าแน่นมากอะไฮไลท์จะดูมันโป๊ะแล้วมันก็ไปธรรมชาติจะดูเป็นเส้นแต่อันเนี้ย ปัดไปอะมันก็ยังมีความอ่อนนุ่มนะคะแล้วก็เป็นพุ่มๆเนาะ ประมาณนี้นะคะพาวก็ได้แต่แนะนำว่าถ้าไม่เจอแบบนี้ทุกคนก็เลือกที่หัวมันเป็นพุ่มแล้วก็ไม่แน่นมากนะคะก็จะไฮไลท์นี่ ได้สวยงามนะคะต่อมานะคะ2ชิ้นสุดท้ายที่คนถามเยอะมากนะคะคือแปรงเขียนคิ้วแรกเริ่มพาวใช้ของเมลินดาอันนี้นะคะเจอที่ Eve and Boy นะคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย หัวก็เป็นอย่างนี้คืออันเนี้ยว่าดีแล้วนะ ดีแล้วคือตอนนั้นตอนที่พาวแบบเขียนคิ้วก็ใช้อันนี้แต่ใช้ไปใช้มานางก็จะเริ่มมีความบานนะทุกคนแต่ก่อนนั้นก็เป็นหัวที่แบบ เรียวเฉียบนี่แหละแต่ว่านางเริ่มบานแล้วนะคะพาวก็เลยเปลี่ยนนะเพราะว่าเวลาเขียนนะหางจะเริ่มไม่ค่อยคมแล้วแต่ว่าใช้ดีไหมใช้ดีราคาถูกไม่ถึงร้อยแบบ50-60 บาทแค่นั้นเองนะคะแล้วพาวก็เหมือนแบบดูคลิปของแบบเมอาหรืออะไรสักอย่างพาวก็เลยไปจำได้ว่าอันเนี้ยมันใช้ดีแล้ววันนั้นนะ Eve and Boy ก็ลดราคาเหลือ79 บาทพอดีเขาก็เลยไหนซื้อมาลองซิสรุปคือแบบอันเนี้ยเป็น number one เลยตอนเนี้ยคือของ Cute Press นะคะคือหัวนึงเนี่ยเป็น spoolie brush ไว้แบบปัดอะไรปัดคิ้วเนาะอีกหัวนึงก็เป็นเนี่ยหัวตัดแบบนี้นะคะคือเขียนคิ้วดีมากนี่วันนี้พาวก็ใช้นะคะคือเขียนแบบธรรมชาติก็ได้เนี่ยหรือว่าจะแบบอยากให้คมกริบก็ได้เพราะหัวเขาแบบ หัวตัดแล้วมันก็แบบเนี่ยไม่ใหญ่ไม่บานจนเกินไปนะคะเอาไม่โฟกัสนะคะ ฮัลโหล นี่ มันแบบไม่ใหญ่แล้วก็ไม่บานเกินไปคือแบบเขียนได้คมได้กริบนะคะถ้าใครอยากธรรมชาติก็แบบลดน้ำหนักมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ธรรมชาติเนาะและนี่นะคะก็คือแปรงแต่งหน้าของพาวทั้งหมดที่ทุกคนขอกันเข้ามาคือพาวมีแค่นี้จริงนะก็คือใช้อันไหนมีอันนั้นเป็นคนที่แบบไม่ได้มีของเยอะแยะอ่ะก็มีแก้มหนึ่งอันแป้งแล้วก็ไฮไลท์ shading อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น ที่ใส่ตั้งแต่ปี1อะตอนนั้นซื้อเอาแบบไว้ที่หอนะคะคือยังใช้จนปี4ตอนนี้นะคะก็น่ารักมุ้งมิ้งมากโอเคค่ะแล้วคลิปนี้นะคะพาวก็จะมาสรุป3ชิ้นที่พาวคิดว่าทุกคนควรไปตามกันเนาะก็คือไล่ราคาไปที่เอาถูกหน่อยก็เป็นของ Cute Press นะคะเป็นแปรงเขียนคิ้วอันเนี้ยแนะนำเลยว่าทุกคนน่ะควรมีเพราะว่าดีจริงนะคะใครหาอยู่ก็ไปตามกันได้นะจ๊ะ ชิ้นต่อมาก็คือแปรงปัดแก้มนะคะของ Real Technique อันนี้คือรู้สึกว่าจิกสีดีจริงนะ ข้อเสียคือใหญ่ไปนิดนึง แต่ว่าเรื่องขน การไล่ layer การจิกสีอะไรคือดีมากนะคะ แล้วก็ทนทาน ก็เชียร์นี้ด้วย แล้วก็สำหรับคนที่มีงบนะคะ แล้วก็อยากได้แปรงดีๆ คุณภาพดีๆ นี่เลยโซยว่านะคะ เป็นแปรง contour ก็ได้ ปัดแก้มก็ได้เนาะ นี่นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ได้ประโยชน์กันนะคะ ใครที่หาแปรงแต่งหน้าอยู่เนี่ยก็ลองไปตำตามพาวกันได้ อันไหนดีพาวก็ว่าดี อันไหนพาวรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจพาวก็บอกตรงๆว่ายังไม่ค่อยถูกใจอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พาวไปก่อนแล้วนะ ถ้าใครอยากดูแบบคลิปอะไรก็เม้นบอกได้หรือว่าอยากดูลุคนี้ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องสำอางใหม่เหมือนกันนี่ วันนี้ก็แต่งไปสยามมา นี่ก็เพิ่งกลับมาอัดคลิปนะคะ ก็ยังสวยเด้งอยู่เลย แล้วก็พาวชอบเครื่องสำอางตอนนี้มาก คือมันแบบสวยมากนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย